กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้น้องใหญ่ก็ได้มีพระอีกหนึ่งองค์นะครับนำมาให้พี่ได้รับชมกันจะเป็นพระอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเนื้อหาของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนบ้าง นะครับก่อนรับชมนะครับพี่ๆฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้น้องใหญ่ด้วยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากเช่าหาบูชานะครับก็ทักทายน้องใหญ่โดยผ่าน LINE ID มาได้นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะเมื่อไม่ควรเสียเวลานี่ องค์นี้นะนี่องค์นี้เลยนี่ สวยไหมนะครับองค์นี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ ข้างกนกนี่เห็นไหมพระซุ้มกอเนี่ยก็มีทั้งพิมพ์ใหญ่ข้างกนกและก็ไม่มีกนกนะครับองค์นี้ต้องบอกเลยว่าผิวท่านเนี่ย จัดจ้านจริงๆนะครับดูดิดูความมันของผิวเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสวดทรงพิมพ์องค์นี้กันก่อนนะครับว่าลักษณะของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับปกตินะครับซุ้มกอเนี่ย ตามตำรับตามครูบาอาจารย์นะครับก็เขาจะบอกว่าด้านขวามือนะครับขององค์พระนะด้านขวามือขององค์พระเส้นซุ้มเขาจะหนากว่าด้านซ้ายมือเห็นไหมครับขึ้นมามีความหนาแล้วก็ค่อยๆจะหลดหายไปนะครับค่อยๆจะหลดหายไปนะครับหรือว่าส่วนเส้นสายเส้นกนกเห็นไหมครับดูดิมีความลึกมีคมชัดเจนเลยนะพระซุ้มกอนี่ต้องมีความลึกนะพี่ๆต้องมีความลึกเห็นไหมครับองค์นี้ลึกจริงๆลึกมากเลยผมแทงให้ดูเห็นไหมลึกนะครับลึก ลึกแล้วพิมพ์คมนะครับดูง่ายนะครับพิมพ์คมแล้วดูง่ายนะครับเนื้อหานี่ชัดเจนเลยนะครับมีความมันนะครับเม็ดแร่ดอกมะขามเห็นไหมครับพี่ๆจะเห็นเลยได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแร่ด้วยตาเปล่านะครับดูง่ายนะองค์นี้ดูง่ายนะครับเนี่ยนี่คือลักษณะพระผิวแบบเก่าๆเลยนะเนื้อจัดๆเลยนะครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับสภาพองค์นี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับพระองค์นี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงจะได้เห็นกันใกล้ๆเห็นไหมครับ เห็นความตึงความมันของผิวไหมนะครับเนี่ยดูดิ ขนาดโดนกับไฟเนี่ยนะครับยังสะท้อนอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยองค์เนี้ย จัดคมลึกนะครับจัดคมลึกนะครับ มีเหมือนลาดำด้วยนะครับติดตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ก็ขูดไม่ออกนะ ขูดไม่ออกนะครับเนี่ยเนื้อพระองค์นี้จัดจริงๆนะครับ พิมพ์นะครับต้องดูไว้ก่อนเลยนะครับให้ดูให้ลึกนะครับลายกระหนกต้องมีความคมชัดนะครับแล้วแต่สภาพของแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับอย่างพระที่เขาใช้มาเนี่ยก็อาจจะมีการสึกบ้างนะครับอาจจะไม่ชัดบ้างนะครับ ก็มีนะ นะครับการขัดสมาธิขององค์นี้เนี่ยเขาจะมีความเอียงลาดเอียงขึ้นไปเห็นไหมครับผมวางไม้แบบตรงๆนะครับมันจะไม่ตรงเห็นไหมครับลักษณะเข่าด้านขวามือเรานะด้านขวามือเราเขาจะชี้ขึ้นไปนะครับหรือว่าด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับเขาจะมีความเชิดขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับมีความเอียงลาดเอียงเห็นไหมครับเนี่ยลักษณะของพิมพ์องค์นี้นะ เนี่ย สวยนะครับพิมพ์แบบนี้หาสวยๆยากนะครับพี่ๆแล้วเนื้อต้องจัดๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูความคมความลึกอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับคมลึกเลย นะครับเม็ดแร่นี่ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วนะพี่ๆนะเนี่ยดูด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วนะครับองค์นี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับดูด้านข้าง เห็นไหมครับเนื้อนี่ตึงเปี้ยนะครับเนื้อนี่ตึงเปี้ย นะ เนี่ย จัดนะองค์นี้ถือว่าเนื้อท่านจัดจริงๆนะครับพิมพ์สวยด้วยนะครับองค์นี้พิมพ์สวยด้วย นะครับดูด้านหลังเนี่ย ด้านหลังพี่ๆคิดว่าของที่ทำขึ้นมาใหม่ จะได้อย่างนี้ไหมนะครับถ้าของที่ทำขึ้นมาใหม่นะผมก็ดูมาหลายองค์นะดูเยอะพอสมควรนะครับเวลาขูดก็หลุดแล้วนะหรือเอาน้ำลูบๆพวกนี้คราบดำๆลาต่างๆพวกนี้ลูบก็หลุดแล้วนะครับแต่พี่ๆดูองค์นี้ดูนะครับองค์นี้นี่ถือว่า เขาผสมผสานไปกับเนื้อเลยนะครับตามอายุเลยหลายร้อยปีนะครับหลายร้อยปีนะครับดูเม็ดแร่ดอกมะขามดิเห็นไหมดูง่ายไหม เม็ดเบลเลอร์เลยเนี่ยความจัดของเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่องกล้องดูให้ใกล้กันอีกนิดนึงนะครับพี่ๆส่องกล้องให้ดูใกล้กันอีกนิดนึงนะครับไป นะครับมา พี่ๆเห็นไหมครับ ผมไปแบบ ให้ไปดูแบบช้าๆเลยนะครับความลึกเนื้อผิวเม็ดแร่ต่างๆนะครับที่ฝังอยู่ในองค์ท่าน เป็นไง จัดไหมองค์นี้นะครับใบหน้ายังเห็นชัดอยู่เลยเห็นไหมครับอาจจะมีสึกๆบ้างนะครับอาจจะมีสึกๆบ้างนะครับแต่สวดทรงนะครับความมันความตึงของผิวนะครับยังคงอยู่คราบลาดำนะครับเห็นไหม เนี่ยพิมพ์โคตรสวยเลยองค์นี้นะครับเนี่ยลายกระหนกต่างๆการขัดสมาธิ นะครับนี่การปริแตกที่เป็นธรรมชาตินะครับขาดไม่ได้เลยนะพี่ๆนะขาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยความเป็นธรรมชาติขององค์นี้นะ ดูด้านข้างนะครับ เป็นไง สวยไหมโคตรจัด จัดจริงๆองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่จัดที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะ องค์นี้ถือว่าตอนที่ผมมีดีกว่าองค์นี้ถือว่าจัดที่สุดแล้วเนื้อ นะครับดูดิ เห็นไหมครับคราบราดำนี่ฝังไปเลย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูง่ายนะครับองค์นี้ดูง่ายนะครับความธรรมชาติ นะครับนี่ เป็นไงเม็ดแร่นี่ไม่ต้องพูดนะอย่างที่บอกครับดูได้ด้วยตาเปล่านะครับดูคราบราดำ เห็นไหมครับเนี่ยฝังจับยึดไปกับผิวพระเลย นะครับนี่เป็นไง องค์นี้จัดไม่จัดนะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหาพิมพ์อย่างเงี้ยหายากนะครับ วันนี้น้องใหญ่ก็นำมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นองค์สวยๆนะครับดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆ นะครับเนี่ยเนื้อจัดๆตึงๆนะครับพิมพ์สวดทรงต่างๆนะครับชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับชอบแล้วใช่ดูแล้วชอบก็ติดต่อน้องใหญ่ได้นะครับผ่านทางไลน์เนาะ ผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้น้องใหญ่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามใหม่กันองค์หน้านะว่าน้องใหญ่จะเอาพระองค์ไหนมาให้พี่ได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับพี่ๆสวัสดีครับ